Snow White เนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็น Snow White ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่พระราชาและพระราชินีเขาแบบเหมือนเจ็บท้องจะคลอดโอ้ยเจ็บท้องจะคลอดโอ้พายุหิมะมาพอดี เออพายุหิมะมาพอดีแบบหูโหมกระหน่ำพุ่ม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 สโนไวท์คลอดวันนั้นพอดีเหมือนสโนไวท์คลอดพร้อมพายุหิมะแล้วเด็กคนนี้ก็เกิดมาพร้อมพายุหิมะแล้วโตผ่านพายุหิมะพวกนั้นมาได้คือเหมือนแบบประหนึ่งว่าแบบว่า เกิดตอนมีพายุหิมะก็เลยให้น้องชื่อว่าน้องสโน โชคดีวันนั้นไม่เกิดแบบเฮอริเคนไม่เกิดทอร์นาโด ไม่เกิดถ้าเป็นบ้านเราเกิดแบบพายุลมบ้าหมูเกิดตรงนั้นแล้วแบบอุ้ยชื่อน้องบ้าหมูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มันก็นิดนึงอะแต่ว่ามันก็เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนนะว่าเฮ้ยผู้กำกับเขารู้ เขาก็ใส่มาหน่อยเหมือนใส่กันไว้หน่อยกันการถามอะเหมือนมีคำตอบให้คนดูนิดนึงว่าแบบเฮ้ยทำไมสโนไวท์อะผิวไม่ได้ขาวเหมือนในในนิทานแล้วอะ